ประเภทที่สิบวิการละรูป วิการละรูปคือรูปที่แสดงอาการพิเศษเป็นอาการเบาอาการอ่อนและอาการพอดีของนิพพานรูปย่อมเกิดขึ้นแก่สิ่งที่มีชีวิตเท่านั้นสิ่งที่ไม่มีชีวิตทั้งหลาย วิการละรูปทั้งสามนี้ย่อมปรากฏไม่ได้มีวจานัตถแสดงว่าวิเศโสอาการโรวิกาโร แปลความว่าอาการนั้นเป็นพิเศษของนิพพานรูปที่เกิดขึ้นชื่อว่าวิการพระบาลีนี้แสดงให้เห็นว่าวิการละรูปนี้ไม่มีสภาวะของตนเองโดยเฉพาะแต่เป็นอาการพิเศษของนิพพานรูปนั่นเองวิการละรูปมีสามรูปได้แก่ หนึ่ง รูปละหุตามีวจานัตถาว่าละหุโนภาโวละหุตาแปลความว่า อาการที่เบาชื่อว่าละหุตาหรืออีกในหนึ่ง รูปัสสาละหุตา รูปาละหุตาแปลความว่าอาการเบาของนิพพานรูปชื่อว่าละหุตาได้แก่รูปที่ทำอาการให้ร่างกายเบาคล่องแคล่วในเวลาใช้อิริยาบถหรือการพูดจาต่างๆรูปละหุตาคือรูปเบานี้มีคุณลักษณะพิเศษคือรูปัสสาละหุตา อาทันทตาลัคนามีความเบาเป็นลักษณะรูปานังคารุภาวะวิโนทานาราสามีการทำลายความหนักของรูปเป็นกิจละหุปริวัติตาปัจจุปัฏฐานามีการทำให้ว่องไวเป็นผลละหุรูปะปัฏฐานามีรูปที่เบาเป็นเหตุใกล้ สอง รูปมุทุตาหมายถึงรูปอ่อนมีวจานัตถาว่ามุทุโนภาโวมุทุตาแปลว่าอาการที่อ่อนชื่อว่ามุทุตาและรูปัสสะมุทุตารูปะมุทุตาแปลความว่าอาการอ่อนของนิพพานรูปชื่อว่ารูปมุทุตาได้แก่อาการอ่อนของร่างกายในเวลาที่ก้มเงยเอี้ยวเอ็นร่างกายได้สะดวกเป็นต้นรูปมุทุตามีคุณลักษณะพิเศษโดยเฉพาะดังนี้คือ รูปัสสามุทุตาอาทัตถาตาลัคนามีความอ่อนเป็นลักษณะรูปานังทัตถภาวะวิโนทานาราสามีการทำลายความกระด้างของรูปเป็นกิจสัพพกิริยาสุอวิโรทิตาปัจจุปัฏฐานามีการไม่ขัดแย้งต่ออิริยาบถเป็นต้นเป็นผล มุทุลูปะปัฏฐานามีรูปที่อ่อนเป็นเหตุใกล้ สาม รูปกรรมัญญตาหมายถึงรูปที่เหมาะที่พอดีแก่การงานมีวจานัตถาว่ากัมมนิสาธุกัมมัญญังแปลว่าความดีในการงานต่างๆชื่อว่ากัมมัญญะ กัมมัญญสาภาโวกัมมัญญตาแปลความว่าภาวะที่เป็นความดีในการงานต่างๆชื่อว่ากัมมัญญตาได้แก่อาการที่เหมาะควรแก่การงานของร่างกายหรือกล่าววาจาก็ทำได้ตามประสงค์ รูปัสสะกัมมัญญตารูปกัมมัญญตาแปลความว่าภาวะที่เป็นความดีในการงานต่างๆของนิพพานรูปชื่อว่ารูปกัมมัญญตารูปนี้มีคุณลักษณะพิเศษเฉพาะตนดังนี้คือรูปัสสะกัมมัญญตาสรีระกิริยานุกูลกัมมัญญา ภาวะลักษณะมีความคล่องแคล่วอันเหมาะควรแก่กิริยาทางร่างกายเป็นลักษณะอากรรมัญญตาวิโนทนาราสามีการทำลายความไม่ควรแก่การงานเป็นกิจ อทุพละภาวะปัจจุปัฏฐานามีการไม่อ่อนแอเป็นผล กัมมัญญาลูปปัฏฐานามีรูปที่ควรแก่การงานเป็นเหตุใกล้ วิการรูปทั้งสามนี้มีแก่สิ่งที่มีชีวิตทั้งหลายในขณะที่มีความสบายกายสบายใจไม่อาพาธเมื่อเกิดขึ้นในอาการของนิพพานรูปนั้นย่อมเกิดขึ้นพร้อมกันทั้งสามรูปแต่อาจยิ่งหย่อนกว่ากันวิการรูปนี้บางทีก็นับว่ามีห้ารูปทั้งนี้โดยนับวิญญัติรูปสองที่แสดงแล้วนั้นเข้าร่วมในวิการรูปด้วยเพราะเป็นรูปที่เกิดได้กับสิ่งที่มีชีวิตด้วยกันคือการเคลื่อนไหวร่างกายและวาจานั้นย่อมประกอบด้วยรูปละหุตามุทุตากัมมัญญตาได้แก่รูปเบารูปอ่อนรูปเหมาะควรแก่การงานแสดงการเคลื่อนไหวอิริยาบถใหญ่น้อยหรือการพูดที่เป็นไปได้โดยสะดวกสบายไม่มีอาการขัดข้องแต่อย่างหนึ่งอย่างใดฉะนั้นวิการรูปนี้บางทีจึงนับว่ามีห้า ประเภทที่สิบเอ็ดลักขณะรูป ลักขณะรูปคือรูปที่มีกาลเวลาเป็นเครื่องหมายกำหนดวินิจฉัยได้ดังมีวจานัตถาว่า ลักขียันติ สันลักขียันติวินิจฉียันติธัมมาอิเมสังคตาติเอเตนาติลักขณังแปลความว่าธรรมทั้งหลายอันบัณฑิตกำหนดวินิจฉัยได้ว่าธรรมทั้งหลายนี้เป็นสังคตาด้วยการอาศัยรูปนี้ฉะนั้นรูปที่เป็นเหตุแห่งการวินิจฉัยได้นั้นจึงคือชื่อว่าลักขณะ รูปที่เป็นเหตุแห่งการกำหนดวินิจฉัยสังคตธรรมนั้นย่อมได้แก่รูปที่แสดงกาลเวลาบอกอาการปรุงแต่งของสังคตธรรมนั้นได้แก่ลักษณะรูปสี่อย่างคืออุปปัจจยรูปสันตติรูปชรตารูปและอนิจจตารูป ธรรมมีสองอย่างได้แก่สังคตธรรมและอสังคตธรรมสังคตธรรมหมายความว่าธรรมทั้งหลายที่ถูกปรุงแต่งด้วยเหตุปัจจัยต่างๆเช่นรูปธรรมย่อมอาศัยกรรมจิตอุตุและอาหารเป็นผู้ปรุงแต่งส่วนนามธรรมคือจิตและเจตสิกนั้นย่อมอาศัยอดีตกรรมอารมณ์และทวารเป็นผู้ปรุงแต่งเพราะฉะนั้นสังคตธรรมคือธรรมที่ถูกปัจจัยปรุงแต่งก็ได้แก่จิตเจตสิกและรูป อสังคตธรรมหมายความว่าธรรมที่ไม่ถูกปรุงแต่งด้วยเหตุปัจจัยใดๆได้แก่นิพพานบัญญัติต่างๆก็สงเคราะห์เป็นอสังคตธรรมด้วย อันหนึ่ง ในบรรดาธรรมที่ถูกปรุงแต่งด้วยปัจจัยย่อมมีการเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป ซึ่งการเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปนี้เมื่อจะเปรียบเทียบกับภาวะความเป็นไปของสัตว์ทั้งหลาย แล้วก็ได้แก่ชาติชราและมรณะ แต่สำหรับในลักษณะรูป คือรูปที่บอกกำหนดเวลาในการปรุงแต่งแห่งสังคตธรรมนี้ได้จำแนกให้พิสดารออกไปเป็นอุปัจจยสันตติ ทั้งสองประการนี้ได้แก่ชาติชรตาตั้งอยู่อนิจจตาดับไป ซึ่งจะได้อธิบายลักษณะรูปทั้งสี่ประการนี้ต่อไป หนึ่ง อุปัจจยรูป อุปัจจยรูปหมายถึงรูปที่เกิดขึ้นเป็นขณะแรกของกัมมชรูปในปฏิสนธิกาล มีวจานะแสดงว่า อาทิโต อุปริโต จาจาโย อุปัจจโย แปลความว่าการเกิดขึ้นครั้งแรกและการเกิดขึ้นครั้งหลังๆจนครบรูปที่ควรเกิดขึ้นได้ของกัมมชรูปชื่อว่าอุปัจจยะรวมทั้งการเกิดขึ้นครั้งแรกของรูปที่เกิดจากจิตอุตุและอาหารก็ชื่อว่าอุปัจจยรูป ในปฏิสนธิขณะของสัตว์ทั้งหลายกัมมชรูปที่เกิดขึ้นครั้งแรกแห่งภพชื่อว่าอุปัจจยะ รวมตลอดไปถึงการเกิดขึ้นแห่งกัมมชรูปที่ยังเกิดไม่ครบของคัพภเสยกะนั้นย่อมยังมีการเกิดขึ้นเรื่อยๆจนถึงสัปดาห์ที่สิบเอ็ดกัมมชรูปจึงสร้างรูปให้เกิดขึ้นครบบริบูรณ์ฉะนั้นการเกิดขึ้นของกัมมชรูปที่เกิดต่อจากปฏิสนธิขณะเป็นต้นมาจนรูปเกิดขึ้นครบบริบูรณ์ก็ชื่อว่าอุปัจจยะ ส่วนของสัตว์ที่เป็นสังเสทชกำเนิดและโอปาติกะกำเนิดนั้นในปฏิสนธิขณะนั้นเองกัมมชรูปเกิดขึ้นครบบริบูรณ์ฉะนั้นกัมมชรูปที่เกิดขึ้นเฉพาะในปฏิสนธิขณะเท่านั้นชื่อว่าอุปัจจยะ อุปัจจยรูปมีคุณลักษณะพิเศษโดยเฉพาะดังนี้คือ รูปัสสะอุปัจจโย อาจายลักขโนมีการเกิดขึ้นครั้งแรกเป็นลักษณะรูปานังอุมมัชชาปานาระโสมีการทำให้รูปเติบโตขึ้นเป็นกิจปาริปุณณภาวะปัจจุปัฏฐานโนมีสภาพที่บริบูรณ์ของรูปเป็นผลอุปาจิตตารูปะปาทฐานโนมีรูปที่กำลังจะเกิดเป็นเหตุใกล้ สอง สันตติรูป สันตติรูปหมายถึงการเกิดขึ้นสืบต่อครั้งต่อต่อไปของกัมมชรูปที่เกิดครบแล้ว มีวจานัตถว่าสัง ปุนะปูนางตติ สันตติแปลความว่าความเกิดขึ้นของนิพพานรูปบ่อยๆชื่อว่าสันตติ อีกในหนึ่ง สัมพันธาตติ สันตติ แปลความว่าการเกิดขึ้นสืบต่อกันของนิพพานรูปที่เกิดครบแล้วชื่อว่าสันตติ แม้จิตตาชะกลาปะ อุตุชะกลาปะ อาหาราชะกลาปะก็เช่นเดียวกัน หมายความว่าบรรดารูปที่เกิดขึ้นแก่สัตว์ทั้งหลายนั้นเมื่อเกิดขึ้นครั้งแรกและครั้งหลังๆจนอวัยวะของสัตว์ครบบริบูรณ์ชื่อว่าอุปัจจยรูปต่อจากนั้นนับตั้งแต่อวัยวะครบถ้วนเป็นต้นมารูปที่เกิดครบถ้วนแล้วยังคงเกิดขึ้นติดต่อสืบเนื่องกันเรื่อยๆไปจนตลอดชีวิตนั่นเองชื่อว่าสันตติรูปมีคุณลักษณะพิเศษโดยเฉพาะดังนี้คือ รูปัสสะสันตติปวัตติลักขณามีการเกิดเนื่องกันเป็นลักษณะ อนุปาพันธนารสามีการสืบต่อเป็นกิจอนุปัจเฉทาปัจจุปัฏฐานามีการไม่เข้าใจไปทำลายรูปนั้นเป็นผลอนุปาพันธกาลารูปะปัฏฐานามีการยังให้รูปที่เกิดขึ้นนั้นต่อเนื่องกันเป็นเหตุใกล้ ในอัฏฐสาลินีและวิสุทธิมรรคอรรถกถาได้อุปมาอุปัจจยรูปและสันตติรูปไว้ว่าเหมือนหนึ่งบ่อน้ำที่ขุดขึ้นใกล้ๆแม่น้ำเมื่อขุดเสร็จใหม่ๆมีน้ำเริ่มไหลซึมเข้ามาในบ่อเป็นครั้งแรกต่อมาน้ำนั้นไหลเข้าบ่อเรื่อยๆจนเต็มบ่อก็เปรียบเหมือนอุปัจจยรูปที่เกิดขึ้นตั้งแต่ปฏิสนธิขณะจนครบบริบูรณ์และเมื่อน้ำเต็มบ่อแล้วและยังไหลล้นออกจากบ่อไปตามพื้นดินอีกนี้เปรียบเหมือนสันตติรูปคือเป็นรูปที่เกิดขึ้นติดต่อกันเรื่อยๆมานั่นเอง สาม ชรตารูปชรตารูปหมายถึงรูปที่แสดงภาวะแห่งความแก่ของนิพพานรูปแต่ละกลาปาพีวจนัตถะแสดงว่าชรานังภาโวชรตาแปลความว่าภาวะแห่งความแก่ของนิพพานรูปชื่อว่าชรตามีคุณลักษณะพิเศษโดยเฉพาะดังนี้คือ รูปัสสะชรตา รูปปาริปา กะลักขณามีการเสื่อมของรูปเป็นลักษณะอุปานายานารัสามีการนำไปซึ่งความเสื่อมเป็นกิจสัพภาวานาปะคะเมปินาวะภาวาปะคะมาปัจจุปัฏฐานามีสภาพที่ไม่เกิดใหม่แม้มีสภาวะอยู่เป็นเครื่องปรากฏหรือเปลี่ยนเป็นเก่าเป็นผลปาริปัจจมานารูปปัฏฐานามีรูปที่เสื่อมเป็นเหตุใกล้ ตามธรรมดาจตุชานิพพานรูปคือรูปที่เกิดจากสมุฏฐานทั้งสี่มีกามจิตอุตุและอาหารเหล่านี้เมื่อเกิดขึ้นแล้วอายุของรูปเหล่านั้นมีอายุอยู่ได้ห้าสิบเอ็ดอนุขณะของจิตในจำนวนห้าสิบเอ็ดอนุขณะนี้เป็นขณะเกิดหนึ่งขณะและคือขณะที่หนึ่งและเป็นขณะดับหนึ่งขณะคือขณะที่ห้าสิบเอ็ดส่วนขณะที่สองถึงขณะที่ห้าสิบมีจำนวนสี่สิบเก้าอนุขณะนั้นเป็นขณะที่ตั้งอยู่ของนิพพานรูปนั่นเองชื่อว่าชรตารูปซึ่งเป็นระหว่างที่มีสภาพความแก่ขึ้นนั่นเอง